กลับมาที่ผลการแข่งขันของฟุตบอลไทยของทีมช้างศึกชุดยู19 ครับเมื่อวานนี้ก็พ่ายกับเจ้าภาพบาห์เรน 2-3 ลูกตกรอบแรกแบบไม่มีแต้มครับ เมื่อวานนี้กับผลการแข่งขันของฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีที่คาลิฟาสปอร์ตซิตี้สเตเดียมประเทศบาห์เรนครับในกลุ่ม A นัดที่ 3 ไทยที่แพ้มา 2 นัดต้องเอาชนะบาห์เรนเยอะๆนะครับเจ้าภาพให้ได้ ปรากฏว่าครึ่งแรกทีมเจ้าภาพออกนำไปก่อนแต่จุดโทษของมูฮัมหมัดยูซุฟอัลฮัดดานนาที 11 แต่ว่าไทยก็ตามตีเสมอได้จากสิทธิโชคพาโสนาที 30 ขี่บอลครึ่งหลังมาได้เพียงแค่ 2 นาทีเจ้าภาพขึ้นนำอีกครั้งจากอมัดบุกมันนาที 51 และหนีห่างเป็น 3-1 จากจังหวะหลุดเดี่ยวของตะลานอัลนาอารีแต่ว่าท้ายเกมนาที 84 ช้างศึกชุดเล็กตีตื้นได้ 1 ประตูจากสุประชัยใจเด็ด แต่ว่าก็ทำได้เพียงแค่เท่านั้นนะครับ จบเกมไทยพ่ายบาห์เรน 2-3 แพ้ 3 นัดรวดไม่มีแต้มนะครับร่วงตกรอบแรก ส่วนบาห์เรนมี 6 คะแนนเข้ารอบต่อไปพร้อมกับซาอุดิอาระเบีย ส่วนเกาหลีใต้นั้นก็มี 6 คะแนนเท่ากัน แต่ว่าตกรอบด้วยกฎมินิลีกเพราะว่ามีประตูได้เสียนั้นเป็นรองทั้งบาห์เรนและซาอุดิอาระเบียครับ